ก็วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ ทางผมเองก็จะพาท่านผู้ชมมาออกหมายนะ เรามาตามล่าปลานิล ไซส์โล up กันครับสำหรับวันนี้ หลังจาก เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกพอใช้ได้เลยละ ก็คิดว่าปลาน่าจะ ขึ้นมาเล่นน้ำหรือว่าน่าจะมีตัวที่มันน็อกน้ำมั่งนะครับ ก็มาลุ้นกันนี่ เตรียมกระสอบมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อที่จะ เอามาใส่ปลานะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าสำหรับวันนี้ มาคอยลุ้นแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ช่วงนี้คือแบบ เงียบเหงามากนะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากนัก ยิงปลาหรือว่านักซุ่ม ปลาทั้งหลายไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ ไม่มีใครมาซุ่มเลย ผมก็เลย <laughs> ต้องมาออกหมายคนเดียวครับ ออกหมายแล้วก็มา นี่แหละ มาลุ้นกันนี่แหละ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เพราะว่ากระสอบมันร้อนละตอนนี้ พร้อมที่จะ ยัดปลาใส่ในกระสอบแล้วนะครับ ไปลุยกัน โอ้เรียบร้อย ไม่พลาด โน่นละ มา ออกมา โดนละ โอ้ โอ้ติด ปล่อยมันอยู่นั่นก่อน เนี่ยติดเนี่ยท่านผู้ชม ขึ้นมาไม่ทันไรปลามันก็หลอกมันก็ขึ้นละ มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยลึกด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยตายตายตาย จะได้หรือเนี่ย สายได้ลงแล้วล่ะ ได้เรื่องแน่ เพิ่งยิงนัดแรกเองนะครับ นัดแรกก็ได้ลงน้ำละโอ้ยกู เปียกจนได้ นี่แหละ ปลา ไม่น่าจะถึงไซส์โลครับท่านผู้ชม โอ้ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ7 ขีด 6-7 ขีดนี่แหละ7 ขีด 7 ขีด 8 ขีดนะ ราวๆนี้ โอเคเก็บก่อน โดน อยู่ไม่ได้แล้ว โดนเต็มเป่า อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว โดนเต็มเต็ม โอ้ยวิ่ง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  โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวก่อนครับ ไอ้อ้อมสายกันโอ้วิ่งวิ่ง วิ่ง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  โอ้ย โลอัพแน่นอนครับท่านผู้ชม โลอัพโลอัพโลอัพ โอ้นู่นออกนู่นละ โอ้ยภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ มา ดึงมาเลย โลอัพแน่นอนนะครับตัวนี้ หนักเอาเรื่อง มันต้องโลอัพ ในที่สุดผมก็ พิชิตเรียบร้อยนะครับโลอัพ โลอัพแน่นอนสำหรับตัวนี้ โอ้โหน่าจะโล 7โล8ได้ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไปข้างล่างเอา โน่น หงายเงิบอยู่นั่นละ โยน ไปเอาปลากัน โเอาไว้นี่ก่อน เอาตาชั่งก่อน เดี๋ยวจะชั่งให้ท่านผู้ชมดูเลยว่ากี่โลนะ นี่ มันจะจับยากนะครับผมก็เลยจะใช้ gripper เดี๋ยวผมชั่ง gripper ก่อนว่าเท่าไหร่ สุดศูนย์ เดี๋ยวไปหักลบกบนี่เอานะครับ อยู่ที่2 ขีด นี่ ไป โอ้ยใหญ่เบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมเอ้ย คีบปากมันก่อน ปล่อยมันดิ้นปล่อยมันดิ้น ดูดิ สักเท่าไหร่ แล้วท่านจะรู้ว่าปลานิลนี้ไซส์เท่าไหร่ ไม่ได้โม้ ตามล่าไซส์โล up ก็ต้องได้บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะครับมันก็ <laughs> เป็นบางวันนะ อ่ะมาดูกันท่านผู้ชม หักลบกบนี่กับ gripper อ่ะ แขวนให้ดูเลยนะครับ แขวนให้ดูเลยว่ากี่กิโล ไหนวะ โอ้แขวนไม่ได้อีกเว้ย แขวนไหนแล้วเนี่ย เอาผมจับเอาดีกว่า โอ้โห เอามาดูกัน โล9โล9ก็หักอีกหักลง หักออก2 ขีดก็เหลือโล7นะครับ โอ้ยกะแม่นเว้ย โล7โล7ก็ถือว่าไม่ไซส์ไม่ใช่เล็กนะครับโล7เนี่ย โอ้ ถ้าใครที่เคยได้ไซส์โล up นะครับจะรู้ว่าโอ้ไซส์ โล up เนี่ยโลขึ้นเนี่ยไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่เลยนะ เนี่ยดู โอเคก็ประมาณนี้ ไปหมานหมานหมานวันนี้หมานตามล่ากันต่อ เรียบร้อย ไม่เหลือ มา อย่าเข้าพงหญ้าสิ อย่าเข้าพงหญ้าสิลูก ออกมา ออกมา จะเข้าพงหญ้าท่าเดียว โอ้ย โอ้ไซโลอัพเหมือนกันครับตัวนี้ โคตรหมานเลยเว้ยวันนี้ โอ้โห ดู ดูท่านผู้ชม โลอัพเหมือนกัน โอ้โห โลอัพโลอัพโลอัพ มาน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 ปะน้องห้องปะปี ถ้าจะฮือดี ห้องมาถึงพี่ถึงน้อง โอ้ยอารมณ์ดีเว้ยวันนี้ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โลอัพ ไม่พลาดแน่นอน โอเคเก็บก่อน อ่ะ มาสรุปปลากันครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าเลยนะ เที่ยง20 กว่านาทีละก็จะกลับบ้านเลยนะครับเนื่องจากหิวข้าวตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูปลากัน โอ้โห ไซโบโบทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไอตัวนี้เราไม่ต้องชั่งแล้วนะครับไอตัวใหญ่ สุดตัวนี้นะ โล 7นะครับมันจะมีไซส์ที่ รองลงมาอีก2ตัว นี่เดี๋ยวเรามาชั่ง2ตัวนี้กันนะครับว่า กี่กิโล โอ้ยทำไมมันเปื้อนหมดวะ ต้องมันเถอะเดี๋ยวไปล้างที่บ้านเรา นี่ ปลาชั่งเมื่อกี้ ตัวนี้ไม่ต้องชั่งแล้วนะครับ โล 7 นะ ชั่งไปแล้วนะครับ เหลือสองตัว เดี๋ยวเรามาชั่งกัน เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ โลครึ่งครับท่านผู้ชม อ่ะ โลครึ่ง เอาเสร็จไปอีกหนึ่ง โลครึ่ง ตัวเล็กสุดสิ ประมาณกี่ขีด <laughs> น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 ขีดนี่แหละ ผมว่านะ เดานะครับ โอ้ อ่ะ โอ้โห <laughs> กิโลหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมนึกว่ามันจะเบาจะเล็กนะ โอ้ย ตาย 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 เอามาดูกัน นี่ ไซส์นี้เลย โอ้โห ผม โอ้โห กะผิดไปนิดนึง ผมนึกว่าไม่ถึงกิโลนะตัวนี้นะ ที่ไหนได้ โอ้ย กิโลหนึ่งพอดี อ่ะ ก็ประมาณนี้ โล 7 บวกโล 5 เป็น 3 โล 2 นะครับ บวกอีกกิโลหนึ่ง ก็เป็น 4 โล 2 สำหรับเช้าวันนี้นะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่านิดๆ นะครับ ก็ผลงานก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ กัน โอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไซส์โบ้ โลอัพทั้งนั้นเลย แจ๋ว สำหรับครึ่งวันวันนี้ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ฝนมันตกหนักนะ ปลามันก็เลยจะขึ้นดีนิดนึงนะครับ ก็โอเค จะกลับบ้านก่อน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ผ่านครับ สำหรับวันนี้